สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยเนาะวันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 22 กันก่อนนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 112 ล่าง 11 นะคะ ตารางตัวเด่นมานะคะ 1 แล้วก็ 12 มานะคะพี่น้องจ๋า12 นี้เข้าตารางนะคะ เข้าตารางเนาะ ส่วน 1 มานะคะ11 มาในชุดกันพี่น้องจ๋าเนี่ยวันนี้แอดบอกว่าเบิ้ลต้องมาใส่เบิ้ลไปให้เยอะเลย 11 มานะคะ 12 นี่ไปเข้าตารางนะคะ ส่วนพิเศษเนาะ406 06 แอดก็หลุดไปเนาะส่วนล่าง 41 แอดมี 14 นะคะ เข้าที่ตัวกลับด้วยเนาะแล้วก็ตารางตัวเด่นมานะคะ น้อยปกตินะคะ8 6 8 4 6 แอดมี 47 มา 46 46 ตารางเรามานะคะ พี่น้องจ๋า46 เนาะ แล้วก็ล่าง 33 33 เข้าตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ 33 เข้าตัวที่แอดเน้นนะคะ แล้วก็ VIP เนาะ2 293 2 มา 9 มา 3 มาตารางเข้า 3 ตัวนะคะ แล้วก็ แอดเข้าตัวเน้นแต่เป็นตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋าตารางแตก 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 99 แอดมีเบิ้ลมา 4 คู่ไม่มี 99 เนาะ มีต่อ 69 นะคะ สรุปแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางวันนี้ถ้ารวมตารางเราก็แตก 4 นอยเลยนะคะนอยเฉพาะกิจ ตารางเข้า 12 ตัวเจาะเข้า 11 พิเศษนะคะ ตัวเจาะเข้า 14 เข้าที่ตัวกลับเนาะออก 41 นอยปกตินะคะ ตารางเข้า 46 ตัวเจาะเข้า 33 ส่วน VIP นะคะ ตารางแตก 3 ตัวนะคะ แล้วก็เข้าตัวเจาะ ตัวกลับเนาะตัวเน้นด้วยนะคะ ออก 93 แอดมี 39 นะคะ วันนี้นะคะ ตัวเจาะแอดก็มานะคะ พี่น้องจ๋ามาแตก4นอยเลยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม สูตรมัดรวมด้วยเนาะ ไม่ว่าจะจับเองในตารางหรือว่าตามตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดเน้นมา3คู่เลยเนาะพี่น้องจ๋า มาตามต่อกันของวันที่ 23 นะคะ ช่วงนี้แอดก็งานยุ่งเด้อพี่น้องจ๋าถ้าเห็นเด้งขึ้นก็กดเข้าไปดูเลยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ตัดปกนะคะแอดไม่ได้ใส่ปกเลยนะคะ ช่วงนี้ ลงแนวทางไว้ให้เฉยๆเนาะปกปึกก็ไม่ได้ตัดเลยพี่น้อง ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ไปดูตารางตัวเด่นกันเลยนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะก็จะมี 4 5 8 3 2 6 6 หรือ 9 เนาะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่นะคะก็จะมี 4 2 4 3เขียนตัวเล็กลงมองเห็นไหมเนาะ 4 6 4 8 นะคะ 6 5 8 6 3 2 8 2 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะก็สามารถจับใหม่ในตารางกำลังวันนะคะ 3 ตัวก็เช่นกันเนาะ ตัวต่อมามาดูชุดกันนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี 5 4 2 5 0 5 3 8 นะคะ สำหรับการเบิ้ลในวันนี้นะคะ การเบิ้ลแอดให้ไปที่ 4 4 แล้วก็ 8 8 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะก็รวมทั้งหมด4นอยนะคะหรือว่าจะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้เนาะ แต่หลักๆแอดเน้นไปที่4นอยนี้นะคะ ตัวเลขอาจจะหลายตัวเนาะ ก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะเพราะว่าแอดเองก็คำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สำหรับตัวที่แอด จับคู่มาเนาะ ตัวที่เน้นนะคะก็จะมี 42 48 86 หรือ 89 นะคะ 32 สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกัน 25 38 นะคะ ส่วนกันเบิ้ลในวันนี้แอดชอบ 44 นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นำไปพิจารณาดูนำไปเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ